สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันตอน2 ทุ่มกว่าเนาะเพราะว่าตอนช่วงเย็น ติดธุระนะคะ <laughs> กำลังเข้าไป train ทีม train ทีมนะคะไม่ใช่ train ทีมเนาะตอนนี้นะคะครูนูก็เปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะทำในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่สร้างตัวตนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะพักยาวเลยแหละ <laughs> คือเราสร้างตัวตนมาแล้วได้ปีกว่าเกือบ2 ปีเนาะหรือว่าประมาณนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่กำลังสร้างตัวตนนะคะหรือว่าสร้างมานานแล้วนะคะและมีความรู้สึกว่าต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในวันนี้นะคะความสำเร็จของคุณอาจจะมีเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้หลายแบบหลายอย่างนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเลือกนะคะเลือกว่าเราต้องการประสบความสำเร็จในด้านใดนะคะซึ่งใครหลายๆคนในวันนี้นะคะมีความรู้สึกว่าการที่เราออกมาสร้างตัวตนนั้นนะคะเราต้องออกมาสร้างตัวตนอย่างเดียวหรือเปล่าและสามารถที่จะขายสินค้าได้ด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะตามที่ใจคุณปรารถนาขอเพียงแค่สิ่งสิ่งนั้นมันมีประโยชน์ต่อตัวคุณมีประโยชน์ต่อผู้คนนะคะและสามารถส่งต่อความสำเร็จนั้นออกไปให้กับผู้คนอื่นได้ด้วยนั่นมันเป็นสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะแต่วันนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราต้องการความสำเร็จบางครั้งเราก็อยากจะเลือกเส้นทางของเราอยากจะเลือกเป้าหมายมีบางคนมีเป้าหมายมีความฝันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาอยู่แล้วแต่บางครั้งมันมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาฉุดรั้งความสำเร็จของเรานั่นแหละมันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้นนะคะสวัสดีค่ะครูยุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณนะคะรักและขอบคุณครูยุ้ยที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะครูนูก็ลืมแชร์ตัวเองออกไปเลยค่ะครูยุ้ย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ รักและขอบคุณครูยุ้ยเช่นกันค่ะครูยุ้ยครูนูนะคะทุกคนมารู้จักกันก็ตอนเราอยู่บนโลกออนไลน์นี่เนาะแต่ว่ารู้สึกรักและผูกพันนะคะและก็มีเป้าหมายเดียวกันต้องการความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณค่ะครูยุ้ยฉะนั้นแล้วการที่หลายๆคนคิดเยอะว่าอยากขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมแต่จริงๆแล้วแค่คุณได้ตัดสินใจขึ้นมาอยู่บนออนไลน์คุณก็เจอสิ่งดีๆมากมายแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรความรู้มากมายที่เราเองไม่เคยรู้มาก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะสวยงามมากรับเลยนะคะคำชมเนาะเราทุกคนเนี่ยสวยงามนะคะออร่ากันทุกๆคนเลยค่ะ <laughs> ยิ่งเราขึ้นมาอยู่ออนไลน์เนาะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกมั่นใจนะคะสวยจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะพี่แก้วตาค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับหัวใจและคำชมคำชมนี่รับไว้ก่อนเลยนะคะเอาหยอดกระปุกตอนนี้ล้นกระปุกแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้เนาะงั้นครูหนูก็เข้าเรื่องเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ทำไมมันดูห่างไกลไปทุกทีนะคะขอบคุณมากค่ะพี่แก้วตา เดี๋ยว รู้สึกว่าผมมันจะบังหน้าเนาะ <laughs> บังความสวย <laughs> ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ครูนูนำมาฝากวันนี้นะคะซึ่งครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เราเคยประสบพบเจอมาแล้วและมันทำให้เราว่ารู้ว่าอ๋อเมื่อฉันเจอมาแล้วและฉันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับตัวฉันได้ฉันก็นำเอามาส่งต่อมันเป็นอะไรที่ง่ายมากในยุคนี้เนาะสวัสดีค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันเมื่อเช้าไปดูไลฟ์โค้ชพิมพ์ไม่ทันจบพอดีเดินทางนะคะแล้วก็สัญญาณก็หายไปเลย <laughs> ขอบคุณค่ะใช่แข่งกันสวยเนาะพี่กตาเนาะทุกคนสวยกันหมดเลยแบบปากันแข่งกันแบบ เยอะแยะมากมายบนโลกออนไลน์อ่ะทุกคนยิ่งออกมาก็ยิ่งสวยเนาะ <laughs> สวยในแบบฉบับของเรานะคะทุกคนมีความพร้อมในการที่จะเตรียมรับความสวยความรวยความเก่งกันทุกคนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะโค้ชทีมที่ช่วยคุณหนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะฉะนั้นเนาะยาวเหยียดเลยยังไม่ได้สนับสนุนตัวคุณหนูเองนะคะขอบคุณพี่แก้วตาขอบคุณโค้ชพิมพ์นะคะขอบคุณค่ะโค้ชพิมพ์ไปท่องเที่ยวใช่ไหมคะ สดชื่นมากๆเลยคุณหนูได้ไปทานเห็นธรรมชาติด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แชร์แบ่งปันออกไปนะคะฉะนั้นเดี๋ยวคุณหนูเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ ตัวการแรกเลยนะคะที่ทำให้คุณนะคะเหมือนรู้สึกว่ามันดึงมันมาฉุดรั้งอ่ะความสำเร็จดูห่างไกลออกไปทุกทีนะคะจริงๆแล้วมันเป็นพลังงานลบที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละและพลังงานลบทางนั้นมันก็ส่งผลให้สิ่งแรกนะคะที่ฉุดรั้งความสำเร็จของเราคือความคิดของเรานี่แหละค่ะ ทุกคนว่าไหมเวลาที่เรามีความคิดดีความคิดแบบมีพลังอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ดูลื่นไหลทำอะไรก็ดูแบบอะไรก็ง่ายๆสบายๆแบบนี้นะคะแต่วันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉันทำอะไรก็เหมือนมันห่างไกลความสำเร็จมันดูห่างไกลเป้าหมายจังเลยนะคะนั่นเป็นเพราะว่าความคิดของเราอ่ะอาจจะมีความรู้สึกแบบมีความคิดลบอ่ะมีความคิดที่ฉุดตัวเองฉุดรั้งความสำเร็จฉุดรั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใฝ่ฝันและปรารถนาเพราะว่าเวลาที่เราคิดในด้านดีเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการมันได้มาแบบโคตรง่ายอะไรแบบนี้เนาะแต่พอวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าทำไมอ่ะมันมีอะไรมาฉุดความสำเร็จออกไปห่างไกลฉันเหลือเกินนั่นเราต้องมาเช็คความคิดของเราเลยค่ะความคิดนี้เป็นตัวที่สุดยอดมากๆเลยนะคะถ้าวันนี้เราไม่สามารถควบคุมมันได้อ่ะเราก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากความคิดของเราก่อนถ้าวันนี้เรามีความคิดดีความคิดบวกความคิดว่าในวันนี้ถ้าคุณต้องการสำเร็จในด้านไหนถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณสำเร็จอย่างแน่นอนคุณก็จะคิดแล้วรู้สึกว่า หมายความว่างั้นฉันคิดถูกแล้วฉันจะรีบทำในสิ่งนั้นเลยแต่พอวันหนึ่งถ้าคุณมีความรู้สึกลบๆมีความรู้สึกที่ ฉุดรั้งอ่ะเหมือนกับว่าขวางกั้นตัวเองอ่ะเป็นตัวตัดสิ่งที่มันมาแบบทำให้คุณมีไฟลุกอะไรแบบเนี้ยพอความคิดนั้นใช่ไหมคะคุณพิมพ์เนาะความคิดอ่ะไปกินข้าวกับญาติใช่ไหมคะสุขสันต์เนาะแบบมีความสุขใช่ไหมคะสวัสดีค่ะครูเปิ้ลขอบคุณมากเลยนะคะรักและคิดถึงครูเปิ้ลเช่นกันนะคะ ไม่ได้ไปส่งพลังสุดแต่ก็ส่งพลังย้อนหลังตลอดเลยค่ะครูนูออกมาตอนเย็นนะคะช่วงนี้ครูนูนะคะตัดสินใจสำเร็จ ลองไปขายออนไลน์นะคะแบบไม่ได้ลองหรอกคือตัดสินใจสำเร็จจริงๆไปเรียนรู้นะคะก็เลยไป train การขายแล้วก็เลยไม่ได้ออกมาตอนช่วงเย็นค่ะครูเปิ้ลคิดถึงเช่นกันค่ะคือเราเรียนรู้แล้วสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำอ่ะเราก็ลองลงมือทำเนาะนั่นนี่ก็เป็นความคิดหนึ่งที่คุณนูคิดว่าเส้นทางเนี้ยมันต้องพาฉันสำเร็จได้อย่างแน่นอนจริงๆแล้วถ้าทุกคนมีความคิดมีความฝันและเป็นสิ่งที่ดีและเป็นบวกรู้ว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจลงไปนั้นมันต้องทำให้ฉันสำเร็จอย่างแน่นอนมันจะทำให้คุณมีพลังและตัดสินใจทำในสิ่งนั้นอย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นแล้วงั้นสิ่งที่มันจะฉุดรั้งคุณสิ่งแรกก็คือความคิดของคุณนั่นเองนะคะ ครูเปิ้ลไปเอาด้านดีด้านอาหารใช่ไหมครูเปิ้ลเก่งทำอาหารเนาะครูนูอ่ะไม่ได้เก่งทำแต่เก่งกินมากเลยค่ะครูเปิ้ล <laughs> ครูนูจริงๆครูนูเคยคิดว่าครูนูอยากจะขายกับข้าวเช่นกันกับครูเปิ้ลแต่ว่าครูนูอ่ะเห็นอะไรก็อยากกินไปโม้ตัวเองทำไม่เป็นนะคะเห็นครูเปิ้ลทำอ่ะเปิดช่อง YouTube ใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวติดตามนะครูเปิ้ลหรือว่าครูนูได้ติดตามครูเปิ้ลไปแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเราติดตามตามติดกันนะคะครูเปิ้ลขอบคุณมากๆเลยค่ะครูเปิ้ลนะทำกับข้าวทำอะไรก็น่ากินไปหมดเลยนะคะคุณนูก็เรียนรู้และตัดสินใจขายสินค้าออนไลน์ด้วยค่ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยทำแต่ทำไมอ่ะเราไม่เปิดใจให้กับตัวเองเนาะพอความคิดนี้ขึ้นมามันเป็นความคิดดีความคิดบวกมันเลยทำให้ครูนูตัดสินใจที่สำเร็จในด้านการขายดูบ้างเพราะว่าถึงแม้ตั้งแต่เราเกิดมาจริงๆเราเป็นนักขายแต่เราคิดว่าเราขายไม่เป็นเราไม่ชอบการขายถ้าเราคิดอย่างนี้ตลอดไปอ่ะแล้วเราจะสามารถสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้มาทางเดียวเนาะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดใจเรียนรู้ฝึกฝนทุกเส้นทางใช่ไหมคะสวัสดีค่ะครูเจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณค่ะครูยุ้ยนะคะขอบคุณครูเจี๊ยบขอบคุณครูยุ้ยขอบคุณครูเปิ้ลขอบคุณพี่แก้วตาขอบคุณโค้ชทีมทุกคนนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันเนาะเราอ่ะเดินสายการสร้างตัวตนเดินสายกันทำมาค้าขายขายตัวเองนะคะขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในตัวเราแม้กระทั่งสินค้า แล้วก็ขายได้หมดเนาะฉะนั้นวันนี้ครูนูยอมรับเลยว่าครูนูเปิดใจนะคะในการขายออนไลน์ดูบ้างเพราะว่าตลอดทั้งชีวิตมายังแบบไม่เคยทำจริงจังนะคะแต่วันนี้พอความคิดบวกขึ้นมาเลยรู้สึกงั้นฉันตัดสินใจในด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชนาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูรักและขอบคุณทุกพลังใจมากเลยค่ะและมาถึงข้อ2เลยนะคะที่มันฉุดรั้งความสำเร็จของคุณที่ให้ออกไปห่างไกล เป้าหมายนะคะนั่นก็เพราะมาจากผลจากข้อหนึ่งมันเป็นความคิดใช่ไหมถ้าวันนี้เรามีความคิดลบว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่เคยทำฉันไม่ทำมันก็จะส่งผลมาถึงข้อ2คือพอคุณบอกว่าความคิดคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณไม่มีทางสำเร็จในด้านนี้ด้านนั้นหรือว่าด้านไหนที่คุณไม่เคยทำสักทีอ่ะความรู้สึกมันก็จะเกิดขึ้นว่างั้นฉันก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ในด้านนั้นฉันจะไม่ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะไปขายของเหมือนคุณนูถ้าคุณนูคิดว่าเธอจะไปขายของออนไลน์หรือคุณนูเธอสร้างตัวตนมาแล้ว เธอไม่เคยขายเลยอะไรแบบนี้แล้วทีนี้ถ้าคุณนูคิดแบบนั้นตลอดเลยคุณนูก็จะมีความรู้สึกอุ๊ยจริงๆด้วยงั้นฉันไม่ทำหรอกมีความรู้สึกกลัวไม่มั่นใจฉันจะไปทำได้ยังไงอะไรแบบนี้มันเป็นความคิดลบและพอความคิดลบมันผุดขึ้นมาความรู้สึกของเรามันก็ลบด้วยใช่ไหมคะเนาะมันก็เลยส่งผลให้เราไม่มีทางที่จะพาตัวเองก้าวไปอีกเส้นทางหนึ่งอีก step หนึ่งได้เลยค่ะเราก็จะอยู่ในที่เดิมๆและรู้สึกว่าฉันคงจะคู่ควรเฉพาะการทำหน้าที่ออกกล้องไปแบบไม่รู้จะขายอะไรจริงๆคุณหนูก็ยอมรับว่า เราก็ต้องการมีแบบช่องทางหรือว่ามีเส้นทางที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายของเราได้หลายเส้นทางเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเส้นทางแต่ละทางที่ทุกคนเลือกอ่ะเราสามารถเลือกให้กับตัวเองแต่มันต้องเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ดีและเป็นบวกของเราด้วยใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะคุณละมูลรักและคิดถึงคุณละมูลเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะคุณละมูล ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าคุณยังมีความรู้สึกลบกับตัวเองหรือว่ามีความรู้สึกกับสิ่งอื่นใดที่มันอาจจะพาคุณไปสู่เป้าหมายความฝันของคุณได้อย่างวันนี้คุณนูยกตัวอย่างคุณนูเลยเนาะถ้าวันนี้นะคะคุณนูมีความรู้สึกว่าการขายสินค้าออนไลน์หรือว่าการไปทำอย่างอื่นที่นอกจากการมาเป็นครูเป็นโค้ชหรือว่าการมาเปิดคอร์สอย่างเดียวมันคงจะไม่ทำให้เราสำเร็จหรือว่ามันคงจะทำให้เราช้าหรือว่าเราอาจจะกลัวว่าการไปเข้าสังคมใหม่ๆหรือว่าการไปเข้ากลุ่มไลน์กลุ่ม train งานแบบใหม่อ่ะ มันจะดีแล้วมันจะคู่ควรกับฉันหรือเปล่าถ้าเรามีความรู้สึกลบๆแบบนี้เราก็จะไม่พาตัวเองก้าวไปอีก step หนึ่งอย่างแน่นอนค่ะแต่วันนี้ถ้าเรามีความรู้สึกดีว่าอุ๊ยสิ่งใหม่ๆที่ฉันคู่ควรที่จะเรียนรู้มันมีเยอะแยะเลยทำไมฉันไม่ยอมลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะเหมือนกับว่าถ้าวันนี้เราไม่มีทางเลือกเรามีทางเลือกแต่เราไม่เลือกเหมือนกับว่าเรากดศักยภาพตัวเองมากๆเลยค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณเป็นใครคุณกำลังทำอะไรอยู่สิ่งไหนที่คุณยังไม่เคยทำเลยคุณลองเปิดใจและรู้สึกว่าสิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและมันเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้และมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่จะสามารถพาเราไปสู่เส้นทางความฝันของเราได้ฉะนั้นแล้วพอความรู้สึกเรามาแบบนี้เราก็จะสามารถพาตัวเองไปยืนอยู่ในณจุดนั้นได้เพราะเรารู้ว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้นด้วยความรู้สึกดีด้วยความรู้สึกมีความสุขด้วยความรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้อยากเห็นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ในจุดนั้นแล้วมันทำให้เรามีพลังนะคะทุกคน สวัสดี 你好是谁เอ่ย <laughs> 是谁เอ่ยครูดูพูดจีนก็ยังผสมไทยนะคะคุณนูพูดภาษาจีนได้บ้างนะคะนี่เป็นเพื่อนคนไต้หวันของคุณนูเนาะ พี่ผีพี่ผีซื่อนี่对不对 <laughs> 谢谢谢谢你啊ฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่ฉุดรั้งความสำเร็จคุณสิ่งที่3ก็คือพอสิ่งแรกคือความคิดเนาะความคิดลบสิ่งที่2ความรู้สึกลบฉะนั้นสิ่งที่3ก็คือการกระทำลบๆนั่นเองนะคะคือการกระทำที่ผิดจากความต้องการที่แท้จริงของตัวเองนั่นเองนะคะถ้าวันนี้เรามีความคิดลบกับตัวเองแล้วมีความรู้สึกลบกับตัวเองหรือแม้กระทั่งมีความรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างที่จริงๆแล้วมันเป็นโอกาสเข้ามาหาเราอะ แต่เราปฏิเสธมันการกระทำของเราก็จะไม่ได้ทำในสิ่งนั้นเลยนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะครูนูจริงๆแล้วครูนูคิดว่าตัวเองไม่เคยขายเป็นคนที่ขายของไม่เก่งอะไรแบบนี้นะคะมันเริ่มจากการที่เราเริ่มมีความคิดบวกกับตัวเองเริ่มมีความรู้สึกดีกับตัวเองครูนูก็ลองนำสินค้าที่ตัวเองจริงๆ ทำงานโรงงานเนาะเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเราเกลียดการขายอะไรแบบนี้แต่พอวันนึงเราได้ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะถ้าใครติดตามครูนูครั้งแรกก็จะรู้ว่าครูนูผ่านการเป็นแม่ค้าตลาดนัด <laughs> และทีนี้เราก็ขายได้พอหลังจากนั้นออนไลน์เริ่มมาเราก็เลยลองนำตัวเองมาสร้างตัวตนก็มาขายตัวตนพอพักหนึ่งก็มี Shopee มี Lazada ก็ลองไปขายดูหลังจากนั้นเราก็ขายดีแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยโอ้ฉันก็ขายดีนี่หว่าก็เลยลองขายสินค้าอะไรแบบนี้นะคะมันเลยนำส่งผลให้เราลงมือทำในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำแต่เราทำด้วยพลังงานที่ดีพลังงานที่บวกนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าพอเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโฟลว์มันทำให้เรามีความรู้สึกดีอ่ะการกระทำของเรามันก็ออกมาในด้านดีนะคะทดลองทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสามารถพาเราไปสู่เป้าหมายไม่ว่าคุณจะเดินทางไหนคุณจะเลือกเดินเส้นทางสายใดนะคะขอเพียงแค่เรารู้ว่าการกระทำที่เราทำนั้นนะคะมันจะส่งผลที่ดีกับตัวเราและกับผู้อื่นเราก็จงลงมือทำมันต่อไปค่ะเราจะต้องทำไปด้วยความรู้สึกว่าเราสำเร็จแน่นอนแบบนี้เนาะจริงๆแล้วเราก็ต้องฝึกฝนนั่นแหละค่ะถ้าความคิดของเราเป็นบวกแล้วความรู้สึกของเราเป็นบวกแล้วมันก็จะส่งผลให้การกระทำของเราเป็นบวกได้เช่นกันค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าคุณคิดลบกับตัวเองรู้สึกลบกับตัวเองนะคะคุณก็จะทำแต่สิ่งเดิมๆและก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ยอมที่จะทำอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้แหละเนาะฉะนั้นวันนี้นะคะจงรู้ไว้เลยว่า3ตัวการเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมันเป็นตัวการในด้านบวกคุณก็จะสามารถพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันและรู้สึกว่ายิ่งทำคุณก็ยิ่งใกล้เป้าหมายแต่ถ้าเรา มีความรู้สึกแบบ เป็นด้านลบอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่ายิ่งคุณเดินต่อไปทำไมมันดูห่างไกลเป้าหมายจริงสักทีเนาะมันทำไมมันไม่ถึงเป้าหมายสักทีนั่นเป็นเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวการทั้ง3นี้นั่นเองค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตร่ำรวยสำเร็จทุกด้านแน่ๆเนาะขอเพียงแค่เราไม่หยุดที่จะลงมือทำไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะไม่รู้สิ่งไหนก็แค่ไปเรียนรู้ลงมือทำนะคะอย่าเรียนเยอะบางครั้งเราเรียนเยอะแต่เราไม่ลงมือทำเนาะ <laughs> มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันดูห่างไกลเป้าหมายนั่นเป็นเพราะว่าเราอาจจะทำไม่ถูกก็ได้แล้วเราทำถี่ทำไม่ถูกเราก็ไม่ถึงเป้าหมายฉะนั้นทำถูกทำถี่ทำถึงยังไงก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะคุณ ครูเปิ้ลนะคะสุดยอดเนาะครูเปิ้ลเนาะครูเปิ้ลก็สุดยอดเช่นกันค่ะคนเราแต่ละคนนั้นนะคะมีความเก่งมีอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างครูนูเองเกิดตั้งแต่เกิดมาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนักขายไงแต่พอวันหนึ่งโลกมันเปลี่ยนไปเลยเนาะเราก็ไม่ได้ไปทำอาชีพเดิมอะไรแบบนี้แล้วแต่พอได้มาอยู่ในโลกโซเชียลทำให้เรารู้ว่าจริงๆอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเนาะฉะนั้นเลือกเส้นทางสายใดก็จงเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะเพราะว่าเส้นทางใดก็ตามที่คุณเลือกและคุณตัดสินใจไปด้วยความรู้สึกบวกด้วยความคิดบวกด้วยการกระทำบวกๆยังไงยังไงมันก็พาคุณไปสู่เส้นชัยแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนที่อาจจะสร้างตัวตนมาได้สักพักแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาหรือว่าสร้างได้มานานแล้วอะไรก็ตามมันไม่สำคัญตรงนี้ขอเพียงแค่เราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองและพาตัวเองก้าวไปให้มันสุดทางอ่ะยังไงยังไงเนาะทุกคนก็สำเร็จนะคะครูนูก็เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวทุกคนเช่นกันค่ะแล้วยังไงก็มาเจอกับครูนูได้ใหม่สวัสดีค่ะครูนิชาครูนูจบแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะและวันนี้นะคะถ้าใครที่แบบ สร้างตัวตนแล้วหรือว่าทำมาสักพักนึงเอ๊ะตัดสินใจฉันอยากจะมีอาชีพเสริมอะไรแบบนี้เนาะขอบคุณมากค่ะครูนิชา สามารถทักมาสอบถามนะคะ กับคุณนูได้คุณนูก็ตอนนี้เปิดใจนะคะเรียนรู้เป็นแฟรนไชส์ของครูลุงนะคะแฟรนไชส์ลิเชตนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะครูพี่อองครูนูจบแล้วนะคะใครสนใจอยากเปิดใจกับการขายออนไลน์เพราะตอนนี้มันก็ไม่ต้องสต็อกของแล้วครูนูว่าครูนูโชคดีมากๆเลยตัดสินใจมาขายออนไลน์ตอนที่ไม่ได้สต็อกของนะคะเหมือนกับว่ามันเปิดโอกาสให้เราแบบสุดยอดมากๆเลย <laughs> ดังนั้นแล้วใครที่สนใจสินค้าหรือว่าสนใจร่วมมาเป็นหุ้นส่วนแฟรนไชส์ลิเชตนะคะทักครูมาได้เลยค่ะตอนนี้ครูก็จะมาในเวอร์ชั่นใหม่จากครูออนไลน์มาเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะจริงๆมันก็อยู่สายเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่วันนี้เรามาเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยขายสินค้าด้วยแต่สามารถส่งต่ออาชีพส่งต่อธุรกิจส่งต่อคุณงามความดีให้กับผู้คนฉะนั้นแล้วมันก็ ทำให้เราสามารถเป็นโค้ชเป็นครูได้ตลอดเวลานะคะขอบคุณทุกพลังใจมากเลยค่ะที่ติดตามครูนูนะคะตั้งแต่แรกเริ่มนะคะหรือว่าเพิ่งมาติดตามแบบนี้เนาะแล้วก็มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูก็ขอยืนหยัดพัฒนาตัวเองอยู่ณจุดนี้ ยืนยงมั่นคงบนออนไลน์เนาะเพราะออนไลน์มันจะพาเราไปสู่เป้าหมายความฝันของเราได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนนะคะมันทำให้เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอธุรกิจที่ดีเจอครูที่ดีเจอผู้คนดีๆเจอแต่สิ่งดีงามเนาะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะรีบเลยนะคะติดต่อครูนูหรือว่าติดต่อโค้ชครูนะคะทุกคนที่มาชมครูนูได้เลยค่ะคุณจะไปเจอคนของคุณไปเจอเส้นทางของคุณนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอุ้ยโลกนี้ทำไมมันมั่งคั่งเหลือเฟือเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย